โต้งทูพีโผล่เซอร์ไพรส์กลางวงสื่อ มอบช่อดอกไม้ให้กับพลอยเฌอมาลย์ทำเอาเขินเก็บอาการไว้ไม่อยู่ รู้ว่าคลั่งรักมากแต่ไม่คิดว่าจะคลั่งรักขนาดนี้ เขินหนักจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวกันสำหรับพลอยเฌอมาลย์หลังจากที่แฟนหนุ่มโต้งทูพีเนี่ยโผล่มาเซอร์ไพรส์กลางงาน มอบช่อดอกไม้กุหลาบกลางวงสัมภาษณ์เลยทีเดียวค่ะ ในงานฉลองความสำเร็จ The Dynasty รายการเรียลลิตี้ของครอบครัวดีน ที่ได้ออนแอร์บนแพลตฟอร์ม Stream เอช บี โอ และ เอช บี โอ Go ทำเอาสาวพลอยถึงกับช็อต feel ไปไม่เป็น แม้จะรู้มาตลอดว่าแฟนหนุ่มคลั่งรักมาก แต่ก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าอีกฝ่ายจะแสดงความรักต่อหน้าคนอื่นขนาดนี้ แต่ถึงอย่างไรเธอก็ไม่คาดคิดเรื่องถูกขอแต่งงาน อายุ สี่สิบ แล้ว แค่มี partner ที่ดีอยู่ด้วยกันและ happy ก็พอแล้ว บรรยากาศณตอนนั้นจะเป็นยังไง มี feel คุกเข่าขอแต่งงานหรือเปล่าไปชมกันเลยค่ะ
ก็ตอนแรกก็มีเขินบ้างอะค่ะ แต่ตอนหลังก็เหมือนแบบว่า เราก็ปล่อยจอยไปแล้ว
ไม่ให้เฉยไม่ว่า แล้วแล้วให้ผมมาแต่บ่ายสามทำไม ให้มาบ่ายสามทำไมถ้าถ้ารู้ว่าถ้ารู้ว่าให้ดอกไม้เห็นพี่ๆเมื่อกี้ผมนึกว่าอยู่กันแค่ห้าหกคนไง ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว congratulations ครับ congratulations
แม่มา เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ ต่อปล่อยจอยแล้วไงต่อแม่ปล่อยจอยปล่อยจอย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงจริงอันนี้งงจริง แม่แม่หนูมีเวลาแป๊บเดียวนะ เออครับครับ จริงๆเขาแบบมีมี feel หวานอะไรอย่างงี้ไหมพี่พลอย กำลังงงเมื่อกี้อยู่ เซอร์ไพรส์แบบนี้อยู่แล้วไหมคะพี่พลอย ไม่มีชีวิตจริงไม่เคยปล่อยเลยให้เข้ามาแบบนี้เมื่อไหร่ไม่มี โอเคค่ะ ต่อค่ะ
งานนี้ก็มารอรุ้นรอติดตามเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้กันด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตกับคุณผู้ชม ได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ